ทบทวนโอวาท ห้องแก้วสารพัดหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเกิดมาสร้างบารมี การสร้างบารมีจะต้องอาศัยกายมนุษย์เท่านั้น กายอื่นสร้างไม่ได้ ไม่แรงเท่ากายมนุษย์ ส่วนกายอื่นเอาไว้สำหรับเสวยผล แห่งบุญหรือบาป ที่ทำตอนที่เป็นมนุษย์ แม้แต่พระบรมโพธิสัตว์ ถ้าจะมาตรัสรู้ ก็ต้องมาบังเกิดด้วยกายมนุษย์ แทนที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโลกสวรรค์ในชั้นดุสิต ซึ่งไม่มีธรรมเนียม ต้องลงมาเกิดในมนุษย์ ฉะนั้นในโลกมนุษย์นี้ มีเอาไว้สำหรับสร้างบุญบารมีเท่านั้น ส่วนนอกนั้น เป็นเรื่องของการดำรงชีพอยู่ ซึ่งต้องทำมาหากิน อาศัยได้ปัจจัยมาหล่อเลี้ยงสังขาร ก็เพื่อเอาสังขารนั้นมาสร้างบารมี ถ้าหากเราสั่งสมบุญเอาไว้มากๆ เหมือนผู้เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อน มีจำนวนมาก ที่มีปรากฏในพระไตรปิฎก ที่ท่านได้สั่งสมมาบุญมามากๆ กับเนื้อนาบุญ ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย บุญได้ส่งผลให้มีสมบัติอัศจรรย์ สมบัติอจินไตย สมบัติจักรพรรดิ ซึ่งไม่ต้องทำมาหากินเลย พอถึงเวลา สมบัติก็มารอคอย อำนวยความสะดวกในการสร้างบารมีของท่านเหล่านั้นได้เต็มที่ แต่ของเรา ที่ยังต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย แสดงว่า บุญเรายังทำไม่เต็มที่ ดังนั้น อย่าประมาทในการสร้างบารมีนะจ๊ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เปิด เอ็ม วี เกิดมาสร้างบารมี หนึ่งจุดสี่สอง นาที
เกิดมาสร้างบารมี เราน้องพี่ทำงานยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏฏะสงสาร อันยาวไกล
ไกลยิ่งกว่าดวงดาว แต่พวกเราไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยก็เหนื่อยเพียงกาย แต่ว่าใจ เราไม่ท้อ
ขอให้เราสู้ฝ่าฟัน สร้างความฝันให้มันสูงค่า ด้วยรักและศรัทธา คือสายใยแห่งความดีงาม เพราะใจทำได้ทุกอย่าง จึงสร้างทางแห่งความสุขล้ำ เป็นดังดวงเพชรเม็ดงาม ที่สุขใส อยู่กลางใจเรา